ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ รีวิวสินค้าดีๆให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันสำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กันด้วยรถแทรกเตอร์คูโบต้า สี่สิบ แรงม้าสวยๆเนาะ คานบนสวยๆ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะคะ สี่สิบ แรงม้าจากค่ายคูโบต้าค่ะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปี หกหนึ่ง นะคะ พี่ๆ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยเนาะ สำหรับตัวนี้หน้าไมล์อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ชั่วโมงการทำงานค่ะ สี่ร้อยสามสิบสอง ชั่วโมงการทำงาน อุปกรณ์ สอง ชิ้นมาพร้อมใบมีดลันดินหน้าคานบนเนาะ หรือเรียกอย่างว่าคานโค้งนะคะ รุ่น เอส ดี หนึ่งหกสอง นะ รุ่น เอส ดี หนึ่งหกสอง ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังเดี๋ยวหนูขึ้นรูปด้านข้างให้ชมนะคะ เป็นผานพรวนของใหม่เลย ขนาด หกคูณยี่สิบสอง ค่ะ ยี่ห้อ แอล ซี เอส ค่ะ เป็นยี่ห้อเจ้าดังเจ้าประจำของเราเลยเนาะ เป็นยี่ห้อเจ้าดังเจ้าประจำที่ทางร้านเราจำหน่ายด้วยนะคะ แอล ซี เอส ค่ะ สวยๆได้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ได้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลย ก็สำหรับตัวนี้สมบูรณ์แน่นอนนะคะ เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอน ใบมีดดันดินหน้าสวยๆ ตัวรถสวยๆเนาะ ใหม่น้อยๆ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังได้เป็นผานพรวนของใหม่ด้วยยี่ห้อ แอล ซี เอส ค่ะ หน้าไมล์อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ชั่วโมงการทำงาน เครื่องยนต์การทำงานต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ พี่ๆ ได้ไปหายห่วงเลยสำหรับตัวนี้ เครื่องสตาร์ทติดง่าย ซีลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะคะ เช็คสภาพแล้วพอไปลุยงานเข้าไร่เข้าสวนสำหรับคันนี้นะคะ เหมาะมากๆเลย แล้วก็ลืมบอกไปนะคะสำหรับตัวนี้ให้ยางใหม่ทั้งสี่เส้น ให้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเนาะ ทางร้านเราจำหน่ายล้อยางด้วยนะคะ เราก็ใส่ให้เลย ล้อยางของใหม่ทั้งสี่เส้นเลย พี่ๆจะได้เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆนะคะ ได้ของสวยของงามไปใช้กันแน่นอนนะคะ เบาะหลังคาก็เนียบอย่างที่เห็นเลย นี่ อันนี้พาชมนะคะ ก็อันนี้เป็นเกียร์ shuttle เนาะ เป็นเกียร์มือนะคะ สะดวกแล้วก็ง่ายนะคะในการเข้าเกียร์เนาะ สภาพสวยมากนะคะสำหรับตัวนี้พร้อมลุยงานมากๆเลย จดทะเบียนปี หกหนึ่ง มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ได้ล้อยางใหม่ไปด้วยทั้งสี่เส้นเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมีการเก็บสีเนาะ ในส่วนของใบมีดดันดินหน้ามีการเก็บสีเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อทั้งสี่ด้านค่ะ เก็บสีกระทะล้อทั้งสี่ด้าน แล้วก็เก็บสีด้านหลังนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาลูกศรชี้ให้ชม ตรงนี้เลยนะ มีการเก็บสีสามตำแหน่งเนาะเขาเรียกว่ายังไงอะเรียกว่าสามจุดก็แล้วกันนะคะ ก็คือใบมีดดันดินหน้า เอ่อ แล้วก็ในส่วนของกระทะล้อทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนาะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนเนาะ ทางร้านเรามีบริการส่งให้ถึงบ้านพี่ๆเลยนะคะ หายห่วงได้นะคะ ซื้อสินค้าจากทางร้านเรา ส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์ มีหน้าร้านเด่นชัดประสบการณ์ขายมากกว่า สิบ ปีนะคะ ทางร้านเราจำหน่ายรถแทรกเตอร์มามากกว่า สิบ ปีแล้วเนาะ มามากกว่า สิบ ปีแล้วก็หายห่วงได้เลยนะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ด้านหลังเป็นถังตัดหญ้าโรตารี่ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจรับน้อง สี่สิบ คันนี้ ไปดูแลต่ออย่าลืมติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดสดนะคะ ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็เดินทางมาง่ายๆเลยนะคะ เดินทางมาง่ายๆเลย เอ่อ เดี๋ยวเราจะถ้าแอดไลน์มาเนาะ เดี๋ยวหนูจะส่งพิกัดของทางร้านไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะแชร์ location ไปให้นะคะ ก็เดินทางมาถึงร้านเลยไม่หลงแน่นอนนะคะ เดินทางมาตาม จี พี เอส เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะไม่สะดวกที่จะเดินทางมา ทางร้านเราก็รับจองออนไลน์ด้วยนะคะ สนใจก็จองออนไลน์มากันได้นะคะ โอนมัดจำมาจอง หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถนะคะ ก็ หรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะ อยากที่จะออกรถแทรกเตอร์ผ่านระบบธกสเนาะ อยากที่จะออกผ่านธกสเป็นลูกค้าธกสทางร้านเราก็ดำเนินเรื่องให้ได้นะคะ ทางร้านเราก็เอกสารพร้อมเลย เอกสารครบเลยนะคะ ทางร้านเรารับตีเทิร์นด้วยนะคะ มีบริการรับตีเทิร์นด้วย สามารถนำรถเก่าของท่านมาตีเทิร์นเป็นรถของทางร้านเราได้ด้วยนะ ครบวงจรมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อมากันได้เนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้พี่ๆจะชื่นชอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ